สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันที่ตัวอย่างการหาตำแหน่งของราก f(x) กันนะคะ ซึ่ง f(x) เนี่ยก็คือมีสมการดังนี้เลย โดยเราจะใช้ทฤษฎีบทของโรลมาช่วยในการหาคำตอบ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำขั้นแรกนะคะ เราก็จะ diff f(x) เราก็จะหา f diff x เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็น 3x กำลัง2บวก 6x ลบ 9 แล้วก็รากของ f diff x เนี่ยก็คือเราจะแยกตัวประกอบของตัวนี้ก็จะได้เป็นรากของ f diff x มานั่นเอง ก็คือ และรากของ f diff x เนี่ยก็คือลบ3 1ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาของ fc ซึ่ง fc เนี่ยก็คือจะเป็นคำตอบของเจ้า fx ตรงนี้นี่แหละนะแล้วก็มาหาพิจารณาเครื่องหมายของ fc เมื่อ c เท่ากับลบ infinity ก็คือเมื่อ c เนี่ยติดลบมากๆลบ3ก็คือคำตอบของ f diff x เนาะแล้วก็0จะมาขั้นตรงกลางก็1ก็คือคำตอบของ f diff x แล้วก็ infinity ก็คือจำนวนที่มีค่ามากๆจะได้ดังตารางต่อไปนี้ค่ะเราก็จะมาเขียนตารางเครื่องหมายของ fx เครื่องหมายของ fx ตัวแรก infinity ตัวต่อไปลบ3ตัวแรกลบ infinity ว่าผิดลบ3แล้วก็0 1 infinity อ่ะ ซึ่ง เราก็เอาลบ infinity อ่ะก็คือจำนวนที่มีค่าติดลบมากๆเนี่ยไปแทนใน fx เนาะ ก็คือเรา จะมา เราก็จะได้ว่า จำนวนที่ติดลบมากๆเนี่ยไปแทนใน fx ตรงนี้ และทีนี้ ถ้าสมมติจำนวนติดลบยกกำลังด้วยจำนวนคี่อย่างเงี้ยมันก็จะได้ค่าเป็นค่าลบใช่ไหมแล้วก็หลังตรงนี้เนี่ย พอเราคิดออกมาเนี่ยมันก็คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นค่าบวกอย่างนี้มันก็จะมีค่าน้อยกว่าข้างหน้าเนี้ยอยู่ดีดังนั้น ลบ infinity ตรงนี้พอไปแทนใน fx ก็จะได้เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบ แล้วทีนี้ลบ3ไปแทนใน ต่อไปลบ3ไปแทนใน fx จะได้เป็น บวก เอา0ไปแทนใน fx ก็จะได้ค่าเป็นบวกเอา1ไปแทนใน fx ก็จะได้ค่าเป็นลบ เอา จำนวนที่มีค่ามากๆเนี่ยไปแทนใน fx ก็จะมีค่าเป็นค่ามากๆขึ้นไปอีกก็คือมีค่าเป็นบวก ทีนี้จากตารางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนเครื่องหมายเนี่ยตรงเนี้ย3ครั้งด้วยกันนี่1 2 3ก็คือช่วงของ เปิดลบ infinity ถึง3ช่วงเปิด0ถึง1ช่วงเปิด1ถึง infinity ซึ่งมันจะทำให้เรารู้ว่ารากคำตอบเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้นี่เองเราก็จะสรุปได้ค่ะว่า สรุป ได้ว่า fx มีราก ในช่วง เปิดลบ infinity ถึงลบ3เปิด0ถึง1เปิด1ถึง infinity ช่วงละ1ราก ก็คือทั้งหมดนี้ด้วยกัน3ราก3ช่วง พิจารณาโดยที่ว่า เราก็จะได้ช่วงมาเลยใช่ไหมเป็น3ช่วงช่วงละ1รากทีนี้เราต้องการทราบว่าช่วงของรากที่ว่าแคบลงเนี่ยเราจะแทนค่าของช่วงพวกเนี้ยลงไป เราจะหาช่วงที่มันแคบลงกว่านี้อีกตรงนี้มันยังใหญ่ไปใช่ไหมเราก็จะแทนค่า ตรงเนี้ยลงไปใน fx ก็คือ ตั้งแต่ลบ3ลงไปก็คือเป็นลบ4ลบ5ลบ6ไปเรื่อยๆ ก็คือตรงลบ3นี่เป็นบวกใช่ไหมเราก็จะแทนค่าไปอีกลบ4ลบ5ลบ6จนกว่าจะเจอจำนวนที่ว่าได้เป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็ช่วงของ0ลบ1ตรงนี้มันก็แคบแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องคิดแล้ว แล้วก็ต่อไปช่วงของ1ถึง infinity ตรงนี้ก็คือ จาก1แล้วก็แทนค่าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอที่เครื่องหมายเป็นบวก ซึ่งเราจะ พิจารณาต่อค่ะ พิจารณาต่อ เพื่อจะหาช่วงแคบๆของมันนะคะ โดยหา f ลบ4 f ลบ5ก็คือ ในช่วงนี้ถูกไหม ก็หาไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเจอบวก เอ้ย จะเจอลบ แล้วก็ต่อไปก็คือช่วงของตรงนี้ คือ f ลบ2 f ลบ3เราก็หาไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เราก็จะมาหาโดยการ หารสังเคราะห์ แล้วก็มาดูสัมประสิทธิ์ของ f(x) หน่อย 1 3ลบ9 4 1 3ลบ9 4เอาลบ4เอา f ลบ4ก่อน 1 1คูณ4ได้1คูณลบ4ได้ลบ4 3บวกลบ4ได้ ลบ1ลบ1คูณลบ4ได้4ลบ9บวก4ได้ ลบ5ลบ5คูณลบ4ได้20ตรงนี้ได้24มีค่าเป็นบวกใช่ไหม ก็ยังไม่ได้เป็นค่าเป็นลบ แสดงว่าเราก็ยังพิจารณาต่อไปอีก ก็คือเอา f ลบ5 1 3ลบ9 4 f ลบ5 1คูณลบ5ได้ลบ5 3บวกลบ5ได้ลบ2ลบ2คูณลบ5ได้10ลบ9บวก10ได้1 1คูณลบ5ได้ลบ5 4บวกลบ5ได้ลบ1อ่ะเจอแล้วเป็นลบ ทีนี้ ก็แสดงว่า ของช่วง เปิดลบ infinity ถึงลบ3เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นลบ5ถึงลบ3ทีนี้ช่วงก็จะแคบลงแล้ว ทีนี้ต่อไปตรงนี้ไม่พิจารณาและแคบแล้ว มาพิจารณาช่วงนี้ต่อ ก็จะได้เป็น ของ f 1เนี่ยเป็นลบใช่ไหม f 1เป็นลบ แสดงว่าต่อไปเราก็จะหา f 2มาดูกันว่า f 2จะได้เป็นค่าบวกเลยไหม1 3ลบ9 4 1คูณ2ได้2 3บวก2ได้5 5คูณ2ได้10ลบ9บวก10ได้1 1คูณ2ได้2 4บวก2ได้6เป็นบวกเลย แสดงว่า ของช่วงเปิดลบ1ถึง infinity เนี่ยก็คือเปลี่ยนมาเป็นช่วง เปิด1ถึง2เราก็จะมาสรุปได้ค่ะว่า ตำแหน่งของรากทั้งหมด ก็คือเราจะสรุปได้ ว่า ตำแหน่ง ของราก คือ -5 -3 0 1 1 2ตรงนี้ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างโจทย์ โดยการใช้ทฤษฎีบทของโรลมาหาคำตอบกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ